ในวันนั้น วันที่ฉันใช้ชีวิตเหมือนกับทุกๆวัน
หนูไม่กินอันนี้
ในขณะที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่
หนูไม่อยากกินที่นี่
กินหน่อยลูก
เสียงของเด็กที่นั่งโต๊ะข้างๆของฉันร้องดังจนน่ารำคาญ
ทำไมอ่ะกินไก่ก่อนเร็วๆมาลูกมาเดี๋ยวแม่ป้อนให้มา
ไม่กินไม่กิน หนูไม่อยากกินไก่ก่อน
อ่ะกินนิดนึงนะลูกนะมา โอเคโอเคปาปาเดี๋ยวแม่พาไปกินแฮมเบอร์เกอร์นะลูกนะไป
ใช่ มันไม่ได้อร่อยเหมือนที่เด็กคนนั้นว่าจริงๆ เก็บตังค์เลยค่ะ
ในขณะที่ฉันกำลังจะเช็คบิล ฉันเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
หนู หนูหาอะไรอยู่หรอ
พี่คะ หนูทำเงินหาย
รีบกลับบ้านไปได้แล้ว นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้ว มาเดินคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตรายรู้ไหม แล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหน
หนูมีแต่ยายค่ะ เงินที่หนูทำหาย ยายอุตส่าห์เก็บขวดน้ำมาทั้งอาทิตย์เพื่อที่หนูจะได้มาซื้อของ
แล้วหนูทำเงินหายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ช่วยหา
แบงค์ห้าสิบหนึ่งใบค่ะ
ฉันไม่อยากเห็นเด็กคนนี้มาลำบากใจกับเงินเล็กน้อย ฉันอยากช่วยเขา
อ่ะหนู พี่หาเงินหนูเจอแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ แต่วันนี้ไม่ใช่แบงค์ของหนู แบงค์ของหนูจะเก่ากว่านี้ค่ะ พี่คะ
คะว่าไงคะ มีอะไรคะ
ยายหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อกี้หนูเห็นพี่เขาเอาอาหารไปทิ้งถังขยะ พี่ช่วยไปขอให้หนูหน่อยได้ไหม หนูเคยขอเขาแล้ว เขาไม่ให้หนู แต่ว่าหนูจะไม่ต้องทำให้พี่อับอายหรอกนะคะ พี่แค่ไปบอกเขาว่าจะให้หมาที่บ้านกิน เขาก็คงให้แล้วล่ะค่ะ
ฉันเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งของบางอย่างที่เราไม่เห็นค่า แต่สำหรับโลกของเขา นี่คงเป็นความหวังในการมีชีวิตต่อไป
หนู เราจะไม่เอาอาหารจากถังขยะมากินนะคะ ไป เดี๋ยวพี่เลี้ยงหนูเอง